โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดสุดๆ ไปอีกหนึ่งคันนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ถือเป็นคิวของพี่ใหญ่นะครับ อ่า บิ๊กเบิ้มเลยทีเดียว พี่ใหญ่ ซี อาร์ เอฟ พัน L นะครับ หรือ AFRICA Twin นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพันซีซีปี อ่า สองพันสิบแปด นะครับ วันนี้ในส่วนของลูกค้านะครับ เลือกจัดชุดปี๊บอลูมิเนียม สาม ใบ พร้อม rack ตรงรุ่นนะครับ จากค่าย PANTHER MOTO ครับเพื่อนครับ นี่หล่อๆเท่ๆ เต็มๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวใบบนเนี่ยนะครับ แกเลือกใช้ หกสิบห้า ลิตรนะครับ เป็นปี๊บ หกสิบห้า ลิตร เพราะโจทย์ตั้งมาก็คือว่าต้องการใส่หมวกกันน็อกสองใบในยามเดินทางในเมืองนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งออกนอกเมืองก็ต้องการ อ่า พื้นที่ในการใส่สัมภาระเพิ่มเติมนะครับ เราก็เลยแนะนำเป็นปี๊บข้าง สามสิบแปด ลิตร แบบนี้เลย หล่อๆ ครบๆเลย นี่ครับ อ่า ชุดนี้เป็นชุด เรียกว่าเป็นชุดเต็มตัวท็อปนะครับ ก็คือจะมาพร้อมกับตัว อ่า เบาะพิงแบบนี้ นี่ครับ อ่า แล้วก็ที่พักแขน นี่ครับ เราทำการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ให้หวานใจได้นั่งอย่างสบายๆเลยทีเดียว ในส่วนของปี๊บ สามสิบแปด ลิตรปี๊บข้างนะครับ ความจุของเขาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนครับ ปึ๊บ ยกสลักเปิดขึ้นมา เปิดฝา ฝาเป็นฝาเปิดบน แบบนี้ครับ ฟึบ ภายในจะมี inner ให้นะครับ ทั้งที่ตัวฝานะครับ แล้วก็ inner ที่ตัวกล่อง กุญแจให้มาตรฐานมา สี่ ดอกด้วยกันนะครับ ตัวกุญแจ สี่ ดอกที่ให้สามารถไขได้ทั้งสองฝั่ง ใช้ดอกเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว inner เนี่ยนะครับ นี่ อาจจะมีเสียงน้องหมา อ่า กวนนิดๆนะครับ ไม่เป็นไร เขาหิวข้าว <laughs> อ้าว โอเค นี่ครับ สามารถยกออกมาได้นะครับ ตัว inner นี้ออกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับ ดูแข็งแรงกันเลยทีเดียวนะครับ อ้าว และสมมติว่าตอบคำถามนะครับ ว่าถ้าในส่วนของตัว อ่า rack ถ้าเราถอดตัวปี๊บออกจากตัว rack หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ แล้วถอดยากไหมอ่า มาดูครับผม อ่า มากล้องมา นะครับ ในการถอดตัว rack ครับ นะครับ เราก็ทำการปลดสลักบริเวณนี้ครับ ปึ๊บ กดปุ่ม นี่ฮะ มันจะมีปุ่ม safety อ่ะ มาดูใกล้ๆตรงนี้ครับ มีปุ่ม safety บริเวณนี้นะครับ กดปุ่ม safety ตรงนี้ฮะ อ่ะ มาดูอีกมุมนึงเข้ามา อ่า นี่ฮะ ปุ่ม safety กดปุ่ม safety ปั๊บ ตัวนี้เด้งนะครับ แล้วก็เก็บตัวนี้พับนะครับ จับสองมือแบบนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้น นี่ฮะ อ่า ดูทันไหมปึ๊บ ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วค่อยๆดึงออก ตัวสไลด์เนี่ยฮะ มันจะมีร่องของมันสี่ร่อง เพื่อที่จะเข้ากับหมุดตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้คือตัวของ rack PANTHER MOTO นะครับ พร้อมขายึดตรงรุ่นเลยทีเดียว แบบนี้แข็งแรงแข็งแรง แล้วก็มีตัวค้ำหลังให้ เพื่อไม่ให้ตัวปี๊บนั้นแกว่งนั่นเองนะครับ อ่า ในส่วนของตัวปี๊บบน เช่นกัน ปี๊บบนถ้าเราต้องการเอาออกจากตัวรถ ก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆเลยทีเดียว นะครับ ใช้กุญแจครับหาเหมือนกับปี๊บข้างเลยครับ กดสลัก ปุ๊บ ปิด ยก ปึ๊บ นี่ครับ อ่า ตัวถาดก็จะอยู่กับตัวแหลกของตัวรถ แบบนี้เลย นะครับ อ่ะ เวลาใส่ นะครับ อ่า ดูข้างล่างนิดนึงครับ เวลาใส่ก็ทำให้มันเข้าล็อกทั้งสี่หมุดสี่ด้าน แล้วก็ตบเข้าแบบนี้ครับ ปึ๊บ ล็อก ปึ๊บ นี่ครับ เป็นอันเรียบร้อยติดตั้งแล้วก็กลับสู่ในส่วนของตัวปี๊บ บนนะครับ อ่า เวลาใส่ปี๊บข้าง นี่ครับ ดูสลัก ใส่ลงไป ปึ๊บ ให้ตรงกันทั้งสี่รูนะครับ ปึ๊บ เล็งดีๆ ปึ๊บ นี่ฮะ ใส่ลงล็อกเรียบร้อยทุกสี่ด้าน ปึ๊บ เราให้ตัว สลักตัวนี้มันไปเกี่ยวตะขอ นี่ครับ เกี่ยวแป้นตะขอนี้ แล้วก็จับใส่นั่นเอง แล้วก็ล็อกกุญแจ นี่ ครบ จบ แล้วก็ถือว่าดูบึกบึน แข็งแรงสมเป็น AFRICA Twin ตัวพันเลยทีเดียวนะเพื่อนนะ อ่า โอเค สนนราคาชุดนี้ทั้งชุด เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าเรามาโดยเสมอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ